สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านพวงระย้าไลฟ์สไตล์ค่ะ วันนี้เอาดอกไม้นะดอกไม้ไร้ค่าหรือว่าอะไรสักอย่างเป็นวัชพืช แต่ทำไมเพิ่งเห็นดอกของเขาสวยงามมากค่ะทุกคนทุกคนเป็นวัชพืชนะคะ แต่ขึ้นไปหรือว่าเป็นสมุนไพรตัวไหนใครรู้จักถามได้ตอบได้นะคะนำแล้วเขามีชื่ออะไรนะคะ บอกมาด้วยค่ะใครรู้จักนะ เอาทุกท่านทุกคนที่รู้จักกันแล้วกันนะเดี๋ยวแอดจะพาไปชมคลิปเต็มฉบับค่ะว่าต้นเขายังไงดอกเขามีลักษณะยังไงนะเราไปดูกันใกล้ๆนะคะแอดเก็บมาฝากค่ะทั้งภาพ ภาพช้าๆและภาพเร็วนะคะ ไปค่ะไปสำรวจกันด้วยกันค่ะแอดต้องขอบอกว่าที่ที่เขายืนต้นตรงนี้เขาไม่ใช่ต้นของเขาเขาคือเขาเลื้อยขึ้นต้นดอกแคค่ะ ดอกแคแอดของแอดปลูกไว้หลังบ้านนะเขาจะเลื้อยเลื้อยเลื้อยขึ้นไปนะคะ แต่ พื้นดินก็มีค่ะข้างล่างมีเราเก็บมาแล้วนะ เราไปติดตามกันนะไปชมกันใกล้ๆค่ะไปค่ะใครรู้จักบอกมาสำรวจต้นอะไรสมุนไพรหรือเปล่าค่ะทุกคน
ค่ะ
สวยมากดูใบเขาดูใบเขา โอ้ดูเถาวัลย์ ว้าว ว้าวทุกคนดอกอะไรอ่ะสวยมาก เขาชื่อดอกอะไรคะว้าว สวยค่ะนี่ค่ะใบเขา นี่ค่ะเถาวัลย์ค่ะเถาวัลย์ว้าว สวยมากทุกคนนี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยค่ะสวยว้าวธรรมชาตินั่นค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะนี่ค่ะว้าวว้าวมีดอกสวยมากเลยนี่ค่ะ ว้าว ค่ะเลื้อยขึ้นไปข้างบนค่ะสวยมากค่ะนั่นค่ะ ว้าวเยอะแยะเลยทุกคนนู่นค่ะ ใช่หมดเลย ว้าว เถาของเขาเหรอ ใบเขาค่ะใบเขาแต่ดอกไม้ดอกเขาที่ทุกท่าน สวยมากชื่ออะไรคะว้าวสวยอะ สวยมากทุกคนสวยสวยค่ะ เขาชื่ออะไรคะ อุ้ยชื่ออะไรคะทำให้เราหลงไหลได้ค่ะทุกคนนั่นค่ะได้ลม ได้ ลมพัดตุ้มตุ้มอุ้ยขึ้นสูงเลยนู่นค่ะอยู่ข้างบนก็มีชื่ออะไรเนาะ พี่น้องเอ้ยสวยค่ะ สวยก็สวย กลับมาดูข้างล่างนะเนี่ยค่ะนี่อุ้ยตรงนี้ก็มีสวยมากนะคะทุกคน สวยค่ะสวยบอกว่าดอกไม้ริมทางวัชพืชไม่มีค่าไม่มีคุณค่าไม่มีราคานะคะแต่ค่าอยู่ถูกที่ถูกทางมันก็โดดเด่นสวยงามได้พาให้เราหลงไหลเคลิ้มไปด้วยนะคะนี่คือธรรมชาติสร้างสรรค์ก็ไม่ได้แต่งเติมนะเขาก็โดดเด่นของเขามานะไม่เคยเห็นค่ะทุกคนเขาชื่อดอกอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นจริงๆค่ะ เห็นแต่ใบเขาแต่ไม่ไม่เห็นว่าเออสุดล่าฟ้าเขียวเขาจะมีดอกอย่างนี้เนาะ เป็นครั้งแรกนะคะอายุปูนนี้แล้วเนาะหลังเกษียณเราเพิ่งมาเห็นค่ะทุกคนเขาชื่อต้นอะไรก็ชื่ออะไรเนาะ สวยงามค่ะแต่จะเหมือนกับต้น อ่า ตำลึงฝรั่งคนละอย่างกันนะคะอันนี้คือ อะไรคะทุกท่านทุกคนนั่นน่ะดอกเขาอะแต่เขาไม่มีเกสรนะประมาณเนี้ยนะดูดอกเขามีตุ่มมันเป็นตุ่มๆนะเป็นตุ่มเป็นตุ่มเล็กๆนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเออเหมือนดอกผักบุ้งอะเล็กๆอะเออใบเขาก็เรียวๆเนี่ยอันนี้คือใบเขามันเป็นสมุนไพรตัวไหนนอเขามีสรรพคุณหรือเปล่านออ่าใครมีความรู้ก็บอกด้วยนะคะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะที่เรามาแลกเปลี่ยนกันเนาะว่าแอดก็อยากรู้ว่าเออเขามีอะไรทำไมเขาเพิ่งเห็นค่ะเพิ่งเห็นแต่ใบเขาเคยเห็นแต่ดอกเขาอะเพิ่งเห็นนะแต่ต้นเขาอะเขาก็เลื้อยเขาก็เป็นเถาวัลย์ขึ้นไปแต่เราก็บางทีเราก็เจอนะเราก็ อ่าถางทิ้งแล้วก็ถอนทิ้งประมาณเนี้ยแต่หลังบ้านนะเพราะฝนตกยาวนานเราไม่ได้เข้าหลังบ้านพอไปเจอตรงเนี้ยทึ่งเลยค่ะทุกคน ทึ่งมากสวยมากนะอยู่หลังบ้านแอดเองค่ะ บริเวณตรงนั้นนะเดินไปดูน้องแพะเนาะน้องแพะเขาก็เล็มหญ้ามากระโดดไม่มีไม่เหลือนะคะต้นบุกต้นอะไรไม่เหลือค่ะเหลือแต่ ผักบุ้งผักบุ้งก็ไม่เหลือนะอันเนี้ยอันเนี้ยที่อาหารเขาไม่กินเขาก็อยู่ตรงนี้แต่สวยงามมากทุกท่านแอดหลงใหลเลยนะอยู่หลังบ้านค่ะหลังบ้านท้ายหลังบ้านสุดสุดเลยค่ะสวยไหม นี่เห็นไหมสวยมากเลยทุกคนสะออนมากเลยขอบคุณค่ะอยู่หลังบ้านแอดเองเด้อใคร รู้จักก็บอกคอมเมนต์มาด้วยนะคะและแอดจะได้รู้จักว่าเออจะถอนทิ้งหรือว่าจะไงเนาะเพิ่งเห็นครั้งแรกค่ะแต่เขา พันขึ้นแต่ยอดไอ้ อะไรเนาะดอกแคนะดอกแคสีขาวปลูกไว้หลังบ้านสามสี่ต้นประมาณเนี้ยเนาะอืมให้เห็นนะคะว่ามีอย่างนี้จริงๆนะแอดก็ไม่ได้ทำอะไรเด้อเนี่ยสวยงามค่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรก็เขาก็ สวยแบบธรรมชาติอะ ธรรมชาติมันทำอะไรก็ลงตัวนะทุกคนนี่ค่ะ สวยงามมากนี่เลย นี่ค่ะทุกท่านทุกคน อยู่ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ พาไป ชมธรรมชาติกันนะเอามาฝากทุกท่านทุกคนนะคะฝากกดไลค์กด subscribe นะพวงระย้าไร้สไตล์นะคะช่วงนี้ก็ พายุเข้าเนาะไม่ได้ไปบ้านใครก็กราบขอโทษขออภัยไลฟ์ขึ้นไลฟ์ยังไม่ได้ขึ้นแต่เดี๋ยวเลิกสะดวกค่อยขึ้นเนาะอันเนี้ยแอดก็มาเก็บเอาหลังบ้านเนาะเดี๋ยวก็จะไปทำธุระต่อนะคะทุกคนคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกคนนี่ค่ะนี่ค่ะเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มจะมีดอกนะเนี่ยนี่ค่ะนี่ค่ะโอ้ยทุกคนค่ะสวยมากค่ะนู่นค่ะนู่นค่ะโอ้ยอันนี้สะออนมากเลยนี่ค่ะ เขาชื่ออะไรอ่ะทำไมเขาสวยอย่างนี้ ทำไมเขาสวยอย่างนี้เนาะ สวยค่ะสวย นี่ค่ะมันคนละชนิดกับกับกับอีกอีกกลุ่มหนึ่งเนาะเนี่ยค่ะแอดไปเก็บมานะพอดีมันมันมันไม่มีดอกเนาะเดี๋ยวแอดจะให้ดูว่าเออมันแตกต่างกันยังไงนะแต่ใบของเขาคนละคนละอย่างเลยแต่เขาก็เป็นเถาวัลย์เช่นกันนะนะ
เขาเรียกอะไรเนาะ
จะเป็นสมุนไพรตัวใดตัวหนึ่งแหละประมาณนี้นะแอดก็เอามาฝากพวกเราทุกคนเนอะคลิปนี้
ตำลึงฝรั่งนะคะเนี่ยตำลึงฝรั่งนี่จะ อีกอย่างหนึ่งเนาะประมาณนี้นะ
อ่าก็เอามาฝากไว้นะเอาไว้
ดอกเขาก็สีม่วงๆนะคะ เนี่ย
ศึกษาว่าเออทางบ้านอะเรียกอะไรนะคะ
อันนี้ลำต้นเขานี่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 เขาเริ่มออกแล้วอันนี้เริ่มเขาออกลูกแล้วค่ะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
อันเนี้ยกินได้แต่ชนิดเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าจะมีผลไหม
นี่ค่ะโอ้ ดูยอดของเขาดูยอดของเขา
จะมีเมล็ดไหมจะมีลูกให้เรากินได้ไหมนะ
จะมีลูกละลูกที่มันมี
อ่าที่ต้นที่ต้นคลิปอะก็ฝากด้วยนะคะใครรู้จักก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะคะมาว่าเขาชื่ออะไร
ขนๆนะคะเนี่ย นี่เลยนะคะนี่ค่ะ ข้างบน ข้างบนก็ยังไม่มีลูกนะคะเดี๋ยวจะเราจะหาลูกของเขานะสรุปแล้วยังไม่มีลูกนะยังไม่มีดอกอ๋ออันนี้นี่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 ดอกก็จะตูมแล้วนี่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 อันนี้ดอกของเขานะ
นะเกิดถิ่นไหนกินได้ไหมเป็นสมุนไพรตัวไหนนะ จะประมาณนี้ เราก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะมีอะไรเรามาแบ่งมาแชร์กันนะคะอันนี้ ทางเหนือเรียก
ดอกของเขาก็จะเหมือนที่หลังบ้านนะคะเนี่ยค่ะ
อ่าไม้นะ ทุกคนถ้าเป็นคนเหนือจะรู้จักนะไม่รู้เหมือนกันบ้านน้องวันเรียกอะไรบอกมาเนอะเจ้า
เก็บมาฝากทุกท่านทุกคนนะอันนี้ค่ะเนี่ย แต่ดอกบานๆก็จะคล้ายคลึงกันเลยเนี่ยอีกไม่กี่วันเขาก็จะบานแล้วนะเสียดายเนาะ อ่าเขาจะเหมือนกันนะกับดอกที่เมื่อกี้เนาะ ที่เราเอาไว้ชื่ออะไรเนาะสมุนไพรค่ะก็เป็นเถาวัลย์เช่นกันอันนี้ก็คือเถาวัลย์อันนี้พอจะรู้จักนะคะ ตำลึงฝรั่งนะคะแต่อีกอย่างใครมีหลายๆชื่อก็คอมเมนต์ได้นะคะเขาชื่ออะไรนะคะแต่ก็ลูกเขาก็กินได้นะคะดูยอดเขาเต็มๆจะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยเอาลวกกับน้ำพริกได้จิ้มน้ำพริกได้นะคะว้าวสรุปแล้วมีตลอดแนวรั้วนะคะ นี่ค่ะอันเนี้ยเขาผ่านไปแล้วนะดอกเขาอันนี้เขาอันนี้ลูกของเขานะคะทุกคน เอ๊ะชนิดที่หลังบ้านมาแล้วอันนี้เขาจะมีขนขนนะอันเนี้ย เขาก็จะมีขนขนนะเนี่ยนี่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 เห็นไหมเขาผ่านไปแล้วอ๋อช่วงที่แอดเก็บผักนั่นแหละเนาะ จะประมาณนี้นะคนละอย่างนะคะ แอดก็จะเอาไปอันนี้เขาเรียกอะไรเนาะเนาะนี่ค่ะ จะเก็บไปนะคะเนี่ย อ่าพอลูกสุกๆเขาก็จะหวานเนาะแต่ดอกเขาสีเดียวกันเลยนะ ดอกเขาก็จะออกสีม่วงๆเหมือนกันเลยนะออกแสกเหมือนกันเลยเด้อ นี่ค่ะอันนี้ยอดเขายอดอวบๆเลยนะเนี่ย ลวกกันน้ำพริกได้นะเนี่ยมามีตลอดแนวนะอ่าเรามาเจอลูกสุกๆเขาแล้วนะอันนี้ค่ะ เนี่ยแถวทางเหนือจะเรียกอีกอย่างเนาะ มหันหมอยนะคะ แถวทางเหนือเขาจะเรียกกันอย่างนั้นนะ อือฮึ นี่ค่ะ แต่เราไม่เจอดอกเขานะคะดอกเขาโอ้ มีเยอะแยะค่ะ เก็บไปนะเก็บไปค่ะเก็บไปค่ะ เก็บก่อนนะคะ เนาะนี่ค่ะ เนาะแอดก็มาเปรียบเทียบเฉยๆนะคะใครรู้จักก็บอกด้วยนะคะ ที่ว่าชนิดที่สองนู่นน่ะนะชนิดที่สองที่หนึ่งที่เราเอาแปะไว้ใต้ใต้คลิปตรงนี้นะคะที่คลิปตรงนี้นะคะไปติดตามกันค่ะ แล้วเขามีชื่ออะไรอันนี้กาต้น แรกๆที่เราเจอตรงหัวคลิปนะคะทุกท่านทุกคนอันนี้ก็เรียก แต่ละต่างถิ่นแต่ละนั่นก็ไม่เหมือนกันเนาะก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะฝากไว้แค่นี้นะคะไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ